สวัสดีครับคลิปนี้นะครับร้านสาธิตเราอยู่กับ system ชุดนี้นะครับกำลังลองกันอยู่นะครับเพื่อส่งมอบให้คุณลูกค้านะครับ ชุดนี้ก็จะมี Peavey นะครับเป็นมิกเซอร์รุ่น PV 14 AT นะครับเป็นมิกเซอร์ 14 Channel นะครับ จาก Peavey นะครับแล้วก็ยังมีไมโครโฟนชุด wireless จาก Microtech นะครับนี่คือ MT ตอง 9A นะครับ เป็นตัว Masterpiece ของเขานะครับคือรุ่นนี้มันสามารถพิเศษคือมันสามารถถอดเปลี่ยนหัวได้นะครับเปลี่ยนหัวไมค์ได้เดี๋ยว body ไปเสียบกับหัวอื่นได้แล้วก็ลูกค้าเราก็ได้เลือก หัวไมค์คุณภาพจาก EARTHWORKS นะครับ2รุ่นเลยนะครับ นี่คือ WL40V นะครับตัวที่อยู่นี้นะครับ WL40V แล้วก็ SR3314B นะครับ เอาไป2หัวเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองเสียงให้ดูนะครับว่าเสียงของเมื่อเปลี่ยนหัวแล้วเป็นยังไงอันนี้เอาดู original กันก่อนครับ
เช็คทดสอบ1 2 3 4ทดสอบเช็คเช็คทดสอบทดสอบ
นะนี่คือเสียงจาก ไมค์ original มันเลยนะครับก็ Microtech MT ตอง 9A นะครับแล้ว
เช็คเช็คทดสอบทดสอบ1 2 3 4ทดสอบเช็คเช็คทดสอบทดสอบ
นี่คือเสียง เมื่อเปลี่ยน body หัวแล้วนะครับเป็น EARTHWORKS นะครับWL40V นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับสามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับเดี๋ยวลองถอดรูให้ดูนะครับนี่มันเปลี่ยนอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหัวนี่เป็น SR 3314B นะครับมันสามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับ ครับผมเดี๋ยวลองเสียงดู
เช็คทดสอบ
นี่
ทดสอบ1 2 3 4ทดสอบ
เห็นไหมครับได้ยินไหมครับ
เช็คทดสอบ1
ถึงความ
2 3 4ทดสอบ
แตกต่างของเสียงระหว่างหัว original กับหัว EARTHWORKS นะครับลองฟังดูนะครับ เมื่อฟังแล้วก็จะเห็นความแตกต่าง
เช็คเช็คทดสอบ1 2 3 4ทดสอบทดสอบทดสอบ
ใช่นี่คือ WL40V นะครับผม นี่พอเปลี่ยนหัวแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลือกหัวคุณภาพจาก EARTHWORKS นะครับสินค้า USA นะครับ เปลี่ยนไปแล้วครับตอนนี้ลูกค้ารับไปหมดนี้เลยนะครับเป็นผอ.โรงพยาบาลที่ปลายพญานะครับ เดี๋ยวเราจะส่งมอบชุดนี้ให้เลยนะครับ นี่คือไมโครคุณภาพจาก Microtech เป็น body นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นหัว EARTHWORKS WL40V แล้วก็ SR3314B นะครับ ก็หัวของเขาตรงเดิมก็ใช้ได้นะครับก็เสียงก็พอใช้ได้แต่ก็พอเปลี่ยนหัวเป็น EARTHWORKS แล้ว ก็จะเห็นถึงความแตกต่างของเสียงนะครับนี่ครับตัวนี้เป็น นี่คือตัวรับของเขานะครับพร้อมด้วยมิกเซอร์จาก Peavey แล้วลูกค้ายังมีรับนี่นะครับลำโพง Martin มีด้วยนะครับ Martin AT A55T นะครับ เนี่ยมี power ด้วยนะครับอีก 4-5 แท่นนะครับเป็นชุดใหญ่เลยนะครับแต่นี่เราก็มาลองไมค์ให้ดูกันนะครับว่า ไมโครโฟนรุ่นนี้ของ Microtech MT ตอง 9A สามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับมาแล้วนะครับ Masterpiece จาก Microtech นะครับ รุ่นนี้สามารถเปลี่ยนหัวไมโครโฟนได้นะครับคุณจะมาใส่หัวของ EARTHWORKS เราจะได้เห็นถึงความแตกต่างนะครับมาลองดูกันได้นะครับเสียง มาลองเสียงมาลองดูสินค้ากันได้ที่ร้านสาธิตวิทยุนะครับ ขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่ รับชุดนี้เข้าไปนะครับท่านผอ.โรงพยาบาลที่ปลายพญานะครับร้านสาธิตก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ไว้วางใจเรา นะครับสนใจสินค้าอย่างนี้ก็ติดต่อเข้ามาที่ร้านสาธิตนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากที่รับชมนะครับสวัสดีครับ